อีกเพียง สอง สัปดาห์ที่จะถึงนี้ ชอนโคม Diddy หรือ P. Diddy ก็จะต้องเข้ารับฟังพิจารณาคดี สาม ข้อหาที่ทาง เอฟ บี ไอ ได้สั่งฟ้องเขาไปตั้งแต่เวลาที่เขาติดคุกร่วม หนึ่ง ปีแล้ว แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็ได้เกิดเรื่องน่าตกใจขึ้น หลังจากที่อัยการครับได้สั่งฟ้องข้อหาเพิ่มเติมเป็นครั้งแรกถึง สอง ข้อหา ซึ่งการมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเพียงในเวลาไม่ถึง สามสิบ วันก่อนขึ้นศาลครั้งนี้ อาจจะเปลี่ยนรูปแบบคดีทั้งหมดไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลองพูดคุยกันถึงเรื่องราวการฟ้องร้องเพิ่มเติมว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง และจะมีผลอะไรกับการขึ้นศาลที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ ในส่วนของข้อหาเดิม สาม ข้อหาที่ P. Diddy เผชิญอยู่นั้น ทางอัยการยังคงฟ้องร้องเขาในเนื้อหาแบบเดิมซึ่งก็คือ หนึ่ง ข้อหาอั้งยี่ซ่องโจร โดยมีค่ายเพลงและทีมงาน ต่างมีหน้าที่คอยช่วยเหลือจัดการเบื้องหลังการนำพาผู้หญิงและผู้ชายมาร่วมมีบริการทางเพศกับ P. Diddy ในแบบที่ตัวเองชอบ หรือมาร่วมมีเพศสัมพันธ์กับงานปาร์ตี้กับเหล่าดาราที่เรียกกันว่างาน Freak Off และข้อ สอง ที่อัยการได้ฟ้องร้อง P. Diddy ไว้ว่าเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับการนำพาผู้คนมามีเพศสัมพันธ์ โดยมีข้อเสนอเป็นเงินฐานะทางอาชีพ หรือสิ่งของแลกเปลี่ยนต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนกับการมามีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นๆ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นแม่เล้าในการพาคนมาขายตัวขายบริการ ซึ่งก็มีพยานทั้งหมดเป็นผู้เสียหายหมายเลขหนึ่งหรือแคสซี่แวนทูราแฟนเก่าของ P. Diddy ผู้เสียหายหมายเลขสองและผู้เสียหายหมายเลขสามที่ number two และ three นั้นขอไม่พูดชื่อออกสื่อฮะ สุดท้ายข้อ สาม ที่ได้แจ้งไว้ว่า P. Diddy นั้นเป็นผู้ดูแลค่าเดินทางและการใช้จ่ายต่างๆ เพื่อให้ผู้คนเหล่านี้มามีเพศสัมพันธ์ตามที่เขาวางแผนไว้ และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ทางทีมอัยการก็ได้ทำการสั่งฟ้องร้องเพิ่มเติมถึง สอง ข้อหาไปถึง P. Diddy และทีมงาน รวมไปถึงการเบิกตัวพยานคนใหม่ที่จะมาขึ้นให้การเพิ่มเติมในการพิจารณาคดีในวันที่ ห้า ที่จะถึงนี้ โดยข้อมูลทั้งหมดในข้อหาใหม่นี้มันจะมาจากพยานคนนี้เพียงคนเดียวเลย และพยานคนนี้ครับก็จะเป็นคนที่มาเพิ่มเติมช่วงเวลาพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของ P. Diddy ขึ้นไปจากเดิมทำให้เนื้อหาเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก โดยที่แต่เดิมในข้อหาการฟ้องร้อง สาม คดีแรกนั้น ช่วงเวลาไทม์ไลน์มันจะสิ้นสุดลงเพียงแค่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าการฟ้องร้องครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากคดีของ P. Diddy และแฟนเก่าอย่างแคสซี่ที่ P. Diddy ครับพาแคสซี่ไปทำเรื่องราวอุจาดต่างๆ แล้วก็พาคนขายบริการมาร่วมมีอะไรกับเขาและแคสซี่แฟนของเขาด้วย เมื่อเธอทนเรื่องทั้งหมดไม่ไหวณเวลานั้นเธอก็เลยตัดสินใจไปให้ความร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ แล้วก็เกิดมาเป็นคดีจนถึงทุกวันนี้นี่แหละที่ P. Diddy ถูกจับไป แต่ในการฟ้องร้องครั้งใหม่กับพยานคนใหม่ เรื่องราวของเธอกับ P. Diddy มันจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ Diddy กับแคสซี่เลิกกันแล้ว ซึ่งถ้าครั้งนี้พวกเขาพิสูจน์ได้ว่าพยานคนนี้ถูกกระทำจริงๆ มันจะยิ่งย้ำถึงรูปแบบการดำเนินการของ P. Diddy และจับตัวมัดตัวเขาให้แน่นขึ้นไปอีก กลับมาถึงสำนวนข้อ สี่ ครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ สำนวนข้อสี่เนี้ยมันระบุไว้ว่า P. Diddy ครับมีส่วนรู้ส่วนเห็นในการนำพยานคนนี้ มามีส่วนร่วมในการซื้อขายบริการกับเขา และปาร์ตี้ที่เขาคอยจัดสรรให้เธอไป นอกจากนั้นในข้อหาที่ ห้า ยังถูกระบุอีกว่า Diddy นั้นเป็นคนที่จัดหาเครื่องบินและเครื่องเดินทางให้เธอในทุกๆ ครั้งที่เธอไปทำกิจกรรมขายบริการที่ Diddy สั่งไว้ เพราะฉะนั้น P. Diddy จะปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องในเมื่อสลิปคนออกค่าเดินทางมันเป็น P. Diddy หรือทีมงานค่าย Bad Boy เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยดูเนียนๆเท่านั้นเองฮะมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงจะงงว่าอ้าวไอ้ข้อสี่กับข้อห้าที่ถูกฟ้องร้องเพิ่มเติมมาฟังแล้วมันเหมือนกับข้อสองกับข้อสามเป๊ะเลยไม่ใช่เหรอใช่ฮะมันเหมือนเลยแต่ข้อที่เขาระบุไว้ถึงความแตกต่างมันอยู่ในข้อต่อไปเนี่ยแหละในสำนวนเนี่ยได้สรุปไว้ว่าไอ้พยานคนใหม่เนี่ยครับที่อยู่ในการฟ้องร้องสามข้อแรกอะที่ผมบอกว่าคนแรกคือแคสซี่คนที่สองคนที่สามขอไม่บอกชื่อจำได้ไหมคนที่สองคนคือคนคนเดียวกันฮะเพียงแต่ว่าอัยการเนี่ยต้องการจะแยกเธอออกมาจากสามข้อแรกแล้วก็มาสร้างคดีใหม่ให้เธอเป็นข้อสี่กับข้อห้าเลยคำถามก็คือแล้วจะทำแบบนั้นไปทำไมมันเป็นเพราะว่าแบบนี้ฮะถ้าสมมุติว่าทางอัยการเนี่ยฟ้องสามข้อหาแรกและไอ้พยานคนที่สองเนี่ยถูกพิสูจน์ได้ว่า P. Diddy ไม่ได้ทำอะไรกับเธอผิดเขาแบบว่าตกลงกันถูกต้องอยู่แล้วเป็นแฟนกันหรืออะไรก็ตาม P. Diddy ไม่ได้มีความผิดจริงต่อให้ไอ้พยานหมายเลขหนึ่งเนี่ยกับสามเนี่ย P. Diddy จะถูกพิสูจน์ว่าผิดคดีมันจะเสียไปเลยฮะ P. Diddy จะหลุดได้นั่นก็หมายความว่าทางทีมอัยการหลังจากที่ได้ไปรับหลักฐานเพิ่มเติมสัมพงสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยก็คงจะได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยคงต้อง play safe ก็เลยเอาพยานหมายเลขสองคนนี้ไปอยู่ในคดีใหม่ไปเลยแล้วถ้าไอ้คดีใหม่นั้นน่ะ P. Diddy ไม่ผิดมันก็ยังจะมีคดีหนึ่ง สอง สามอันเก่าที่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าผิด P. Diddy ก็จะติดคุกอยู่ดีผมอธิบายแบบนี้พอจะเข้าใจกันไหมฮะปัญหาก็คือเรื่องเวลาเนี่ยแหละเพราะอีกไม่กี่อาทิตย์มันก็จะเข้าวันที่ห้าไปแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทางทีมทนายของ Diddy จึงพยายามปัดข้อหาใหม่ให้ตกไปด้วยเหตุผลที่ว่าทางทีมอัยการมีเวลาไม่มากพอและข้อมูลไม่มากพอที่จะให้พวกเขาเตรียมตัวพร้อมกับเรื่องทั้งหมดเนี่ยข้อสี่กับข้อห้ามันดูจะไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องแยกคดีมาฟ้องเพิ่มเติมเลยนี่ถ้าเขาจะฟ้องเพิ่มเติมพวกเขาขอเวลาเพิ่มเติมไม่ได้ไหมขอเวลาเลื่อนเวลาเพิ่มเลื่อนเวลาพิจารณาคดีออกไปได้ไหมล่ะแต่สุดท้ายครับทางผู้พิพากษาก็ได้ย้ำว่าในเมื่อพยานคนที่สองคนนี้มันก็คือคนเดิมจากเคสสามเคสแรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องราวหลักฐานรวมไปถึงข้อมูลทุกคนจะต้องมีกันอยู่แล้วถูกไหมแถมยังย้ำว่าเวลาที่ถูกฟ้องเพิ่มเติมจะไม่ทำให้วันพิจารณาคดีถูกเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างใดทั้งหมดก็หมายความว่าในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้ P. Diddy จะต้องขึ้นศาลพร้อมกับห้าข้อหาที่เขาจะต้องไปต่อสู้กันเพราะฉะนั้นทุกคนรัดเข็มขัดเตรียมไว้ได้เลยเพราะเมื่อถึงเวลาพวกเราก็จะไปลุยกันแบบติดขอบเต็มสนามข้อมูลเต็มเปี่ยมเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยไม่พลาดสักวินาทีกันไปเลยฮะสำหรับวันนี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง Peace.